CAN high ครับ สายสีเหลืองอ่ะ จากกล่อง A50 จากขั้ว 41 ครับ CAN high นะครับสายสีเหลือง ยาว ยาวมาเรื่อย สีเหลือง แล้วมาเข้าที่ A47 ขั้วที่10ครับ แล้วก็ไปที่9สายสีดำ มาหาหมายเลข10แล้วก็8 CAN high อย่างเดียวนะครับ8ที่ขั้ว E6 E50 E50 51 52 CAN high อย่างเดียว แค่นี้แหละ CAN high ก็มานี่อีกแค่นี้ฟืดนี่มันต่อถึงกันนี่ แล้วก็มานี้ จากสีเหลืองเป็นสีน้ำเงินนะตอนนี้ จากสีน้ำเงินเรื่อยเรื่อยเรื่อยสีน้ำเงินจะมาตรงหน้าปัดเงินใหม่นี่เลย เข้าที่ขั้ว27 CAN high นะครับ CAN high CAN high แค่นี้แหละ CAN high